สวัสดีครับขณะนี้เราสองคนนะฮะเอารถมาที่ฝายนาโคนน้ำมันหมดนะครับน้องต้นข้าวเป็นไงครับเดินเหนื่อยไหมคะ นะครับเราเอารถจอดไว้นะครับเอารถจอดไว้คุณพี่น้องแล้วก็เดินมาเกือบครึ่งกิโลนะครับผม
ป้ามีคนมา
ครับผมไหน นะฮะ ยังไม่มีรถผ่านนะครับตอนนี้ยังไม่มีรถผ่านนะฮะ ขอความช่วยเหลือไม่ได้เน็ตหมดนะฮะทักทายเข้าไปหมู่บ้านไม่ได้นะครับเน็ตหมดร้อนก็ร้อนครับเดินมาสองคนนะฮะนี่ฮะ
มีคนมา
นะครับ มีรถมาฮะเราจะขอความช่วยเหลือนะครับเราจะขอความช่วยเหลือนะครับตอนนี้มีมอเตอร์ไซค์มานะฮะรถครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่วัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่น
เราจะได้วัยรุ่นนะครับเราจะขอความช่วยเหลือ นะครับ โอ้สาม ขอไม่ได้ฮะเขามาสามคนนะเราไม่รู้จักด้วยนะครับนะตอนนี้เราจะเดินไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะโอ้โห เราสองคนก็จะเดินเข้าไปนะฮะเดินเข้าไปในหมู่บ้านนะครับเพื่อจะไปซื้อน้ำมันนะฮะ ตอนนี้เดินมาไกลมากนะฮะร้อนไหมครับ อ่าเป็นไงน้องต้นข้าวเป็นไงคะ
ไปซื้อน้ำมันเสร็จก็เดินกลับมา
ค่ะซื้อน้ำมันเสร็จก็กลับมาเนาะร้อนนะเหงื่อแตกเลย
เดินเดินออกมาเลย
อ่านะครับตอนนี้เหงื่อแตกแล้วนะครับดูนะครับเราก็ดูชมทุ่งนาข้าวไปก่อนนะครับอ่าด้วยความสวยงามนะเพลินๆนะครับ นะฮะอ่า ยางมาดูกันได้วิวพี่น้องเอ้ยสวยงาม ฮะตอนนี้น้ำมันหมดต้องเดินกลับนะครับ อ่า จ้ะ
แม่หนูด้วย
ค่ะ นะครับตอนนี้ก็ แต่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  <laughs> แงร้อนหน้าผากเหงื่อแตกค่อนๆเลยเดินนะ
ถ้าไปเดี๋ยวไปซื้อข้าวน้ำมาด้วย
วะ อุ้ย
อืม
นะฮะ ตัวต่อบินนะฮะตอนนี้
นั่นน่ะนู่นนู่นนู่น
ไหน
ดำดำอยู่นู่นน่ะ
บินไปแล้วบินไปแล้วโอ้โห ต่อเกือบตอดพี่น้อง สวยงามทุก
เสียงเหมือนรถไถนาเลยอ่ะ
เหรอ ไหน
แล้วก็เสียงรถมอไซค์
โอเคเดินไปก่อนนะฮะตอนนี้ แดดร้อน ขณะนี้เดินมาถึงใกล้หมู่บ้านแล้วนะครับเพื่อจะไปซื้อน้ำมันนะครับอ่า ตอนนี้อากาศร้อน
ตรงไปร้านค้าเลย
นะครับเดี๋ยว เดินจะไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อนที่บ้าน นะ
อ่ะแล้วแล้วจะให้ใครขับซาเล้งล่ะ
โอ้เหงื่อแตกเลยนั่งสารมาดูเลยนะ ฮะ
ป้าฝึกหนูขับซาเล้งได้ไหม
ละได้ได้ได้
ให้พี่เคฟกับพี่ก้านั่งรถมาอ๋อ
ละ
อืม ไม่เป็นไรป้าไม่ต้องให้พี่เคฟกับพี่ก้ามาหรอกเราเดินไปเดินมาแล้วก็เดินไปสองคนโลด
อืม ไหนนะครับ ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย ตอนนี้เดินมาครับจะถึงแล้วเหงื่อแตกแล้วครับห้อนพี่น้องโอ้ ห้อนเดินเดินมาครับบ้านเกือบกิโล
หิวน้ำ
นะครับไหนต้องเข้าไปเลยหิวน้ำน่าสงสารจังเลย
หิวน้ำ
<laughs> สงสารลูกสาวพี่น้อง โอ้
ก้อนมา
รถน้ำมันหมด มามันใกล้หมู่บ้านแล้วไม่เป็นไรเราเดินถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เดินใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วครับ ตอนนี้มีรถมาแล้วครับไม่ต้องขอความช่วยเหลือแล้วเพราะถึงจะถึงแล้ว ครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เดินเข้ามาถึงหมู่บ้านแล้วครับผมโห ครับผม เดินมาแล้ว กับมอเตอร์ไซค์ นะครับ
รอด้วย
ฮะ
รอด้วย
เราด้วยนะครับเหนื่อย อ่ะเป็นไง ฮะ
ว่าไงเอฟ
เออ
ซี
ว่าไง เห่าไหม ฮะ เห่าไหม ดู ครับ ขณะนี้ได้น้ำมันแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปเติมในชูน้ำมันขึ้นสิ ได้น้องเคฟมาช่วยนะครับนี่นะครับ นะครับได้มาเข้ามามอเตอร์ไซค์แล้วพี่น้อง
เย้ได้น้ำด้วย
ครับผมโอเคอ่ะ ปิดสิจ้า เฮ้บ อ่ะตอนนี้มาถึงแล้วครับพี่น้องมาถึงแล้วครับผมตอนนี้กำลังเติมน้ำมันนะฮะ <laughs> เออ นะ
หมดขวดแล้ว
อ่าเติมแล้วปุ๊บ เติมโดยน้องเคฟ
พี่เคฟขับรถคันนี้กลับบ้าน
เปิดได้บ่ลูก นะ
นี่
อืม
แล้วเราขับซาเล้งกลับ
มีกลวยไหมนั่น
มี
อ่ากลวยใส่
เดี๋ยวบอกมีตั้ง สองอัน
อืม เอาเติม แล้วก็เรียบร้อยตัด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 
เดี๋ยวเรากลับบ้านด้วย
ตัด อ่า <laughs> เดินไปกลับนะครับเดินไปกลับประมาณเกือบครึ่งกิโลพี่น้อง อ่า โอเค จบ หลังจากเราขับรถมานะฮะเราก็จะมาเจอปูอยู่ กลางถนนนะครับเดี๋ยวเราก็จับไปปล่อยอีกแล้วนะครับอ่าต้นข้าวจับเลย จับเลย
หนีบก่อนคุณปู
อ่าเฮึบ
ไม่ต้องให้คุณปูหนีบก่อน
ระวังระวัง นี่นะ <laughs> เฮึบโอเคอ่ะ <laughs> โอเค อาจ้า
ลงไปมายุ่งกับมัน